สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมต้นบล็อกเกอรี่ เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกต้นบล็อกเกอรี่ อันนี้นะ เป็นต้นเดียวที่เราแยกมา มันก็จะโตอย่างเงี้ย กิ่งเดียว ในที่เพาะอันเล็กๆ มันก็จะงามเนาะ แต่ถ้าทำอันใหญ่ ใส่กระถางใหญ่แล้วเนี่ย เห็นไหม มันจะแตกหน่อเต็มเลยเนี่ยเพื่อนๆ
อะไรตุ๊ก
เห็นไหมคะ เพื่อนๆเนี่ยแตกหน่อเยอะเลย แล้วยิ่งขยายกระถางใหญ่ ยิ่งแตกเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะเป็น พุ่ม แตกเป็นกอเป็นพุ่มเลย เนี่ยเขาเรียกต้นบล็อกเกอรี่ มันเป็นต้นไม้พันธุ์เดียวกันนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราแยกมาไว้อันเล็กๆ อันเนี้ยมันก็จะงาม ไม่แตก ไม่มีแตก มันก็จะใหญ่ ดอกจะออกสีชมพู เวลาออกแล้วจะออกรอบวงตรงนี้เลย เป็นมงเลย สวยนะเพื่อนๆ เนี่ยแนะนำเพื่อนๆ ต้นบล็อกเกอรี่ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ